มาครับ ตึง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  ฮะ
บอกนะว่าผมตาฝาด
อะไรเหรอ
เอ้ยผมตาฝาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรก่อน
ว่าไม่ได้นะ
ไม่กล้ากดเร็วเลยงานนี้ยังไงยังไง มาแล้วตัวใหม่ช่างมันก่อนแล้วกันหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไฮไลท์กันไปแล้วนะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและแฟนเกม Honkai Star Rail เย้ยาฮูตึดึง มาทุกเอฟเฟกต์กันเลยนะฮะแล้วก็มาอยู่กับคลิปสุ่มกาชากันอีกแล้วนั่นเองนะก็ช่วงนี้ก็จากคลิปล่าสุดก็บ่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าก็ดั้งเดิมนะก็เป็นของเจ้าแมวนั่นเองก็เป็น ID เจ้าแมวตามเคยนั่นเองนะซึ่งก็ช่วงนี้ก็ผ่านเพชรเจ้าแมวเป็นว่าเล่นกันเลยนะฮะก็เจ้าแมวก็แทบไม่มีเพชรแล้วเนาะเพชรที่ฟาร์มมานะฮะหรือเพชรที่เก็บได้นะก็ไม่เพียงพอต่อเพชรที่จ่ายออกไปนั่นเองนะช่วงนี้นะเจ้าแมวก็หาแพ็กเกจดีๆนะฮะผ่าน PowerPay มีแพ็กเกจอีกมากมายภายในเกม Honkai Star Rail หรือเกมอื่น PowerPay ก็มีนะ ร้าน PowerPay ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติหากเพื่อนๆกำลังตามหารสชาติในการเติมเกมอย่าลืมนะครับแถมร้าน PowerPay ยังปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเองแบบ 100% ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ สวัสดีครับเจ้าแมว
นะอะไรล่ะ
ไอ้ กูทักทายมึงเนี้ย สวัสดีครับเจ้าแมวฮัลโหล ตัดออกตัดออกตัดออก
ผมว่าแปลกนะพี่เราไม่เคยทักทายกันอย่างนั้นนะพี่
และกาชาของเราวันนี้นะก็คือน้องเหมยนั่นเองนะ ก็มาแนวจีนกันเด็กแล้วนะฮะมาครับ อันนี้กูกดไปหรือยังออกกดไปแล้ว ต้องเป็นเซนเซอร์อีกหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ออก
มาครับ เป็นคลิปที่ภาคภูมิใจที่สุดฮะเพราะคลิปนี้ผมใส่เพลงคริสต์มาส <laughs> ได้เต็มตัวแล้ว ก็ขอสุขสันต์คริสต์มาสทุกท่านกันด้วยนะครับไปครับ footage คูณ2
กด skip ได้นะพี่ไม่กด skip ไป
ช่างมันแล้วกันคลิปมันจะได้ดูยาวๆหน่อย
เดี๋ยว
โอ้แล้วไม่มีตัวละครด้วยอ่ะโอ้โห สมุดหมดเลย
อุตส่าห์มีตัวใหม่ อุตส่าห์มีตัวใหม่มาแต่ไม่ได้ตัวใหม่
ไหนตัวใหม่คือใครเอ่ย
ยังไงคนแรกไงผมจำชื่อไม่ได้
อ๋อน้อง ยันเทียน
เดี๋ยวเทียน ไม่เรียกลำเทียนเลยเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะเดาไปเรื่อยไม่รู้น้องชื่ออะไรพี่ก็ไม่ได้รู้ข้อมูล เดี๋ยวค่อยดูนะฮะว่าถ้าตัวละครน้องออกน้องจะชื่ออะไรเนอะไปกันเลย มาครับ ตึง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  ฮะ
บอกนะว่าผม ว่าผมตาฝาด
อะไรเหรอ
เอ้ยผม
เฮ้ย
ตาฝาด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรก่อน
ว่าไม่ได้นะ
ไม่กล้ากดเร็วเลยงานนี้ ยังไง ยังไง มาแล้วตัวใหม่ช่างมันก่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้ my god น้องเหมยครับ
คลิปมันสั้นไปเหรอพี่กด20 รอบเลย
โอ้ my god น้องออกแล้วนะฮะ อันนี้ขอบอกกับเพื่อนๆไปก่อนเลยนะว่า ตอนแรกเนี่ยเรากะจะรอ80 โลใช่ไหม กะจะ2
ใช่
วัน ถ้า50 โลแรกไม่ออกเนี่ย ก็จะให้เจ้าแมวไปฟาร์มอีกนะฮะ แต่ว่าในเมื่อออกแล้วนะ ก็สุ่มให้หมดไปเลยแล้วกันเนอะเพื่อนๆก็จะได้ดูคลิปนี้วันที่ 28 เลยนะฮะ ก็จะเร็วมากเลยนะฮะ มาครับ มาเจ้าเบสนะฮะ มาดูกันว่า
ไม่เอาเบสได้ไหมพี่ปั้นยากอ่ะ
เอางั้นเอากองนะฮะ เรามาดูกันนะว่าเราจะได้กองหรือเปล่าไม่เอาเบส
ไม่เอากองด้วยไม่เอาเบสอะ
เนี่ยมุกจะดึงตึงโต๊ะ
มันปั้นยาก
มาครับ ดูกันว่าเราจะได้น้องเหมยเหมยตัวที่2หรือเปล่านะฮะ
เออ ไม่ได้เว้ย
เมื่อกี้ทุกท่านอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ เป็นเสียงเจ้าแมวถอนหายใจดังมากนะ คุณเตดคุณสองไป
ใจหายแวบเฮ้ยกด 20 โล
ไอ้หายครับ 20แล้วออกว่าได้นะฮะ มาครับน้องพยันนะทิ้งยัน
ทิ้งอยู่พี่
เอาทิ้งอยู่นะโทษที
ตาแทงอยู่ นั่นก็ฉายาของที่ของการมันแทงอยู่นะพี่
มาครับ ยังไง ปิงปองปองปองปิงเรียบร้อย ยังไง
เกมนี้ทำผมเป็นโรคหัวใจ ลุ้นทุกรอบเลย
เจ็บจี๊ดฮะ คุณสองไป
ตอนนั้น
นี่ ตัวละครใหม่ไปไหนแล้ว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ตัวละครด้วย
ผมไม่อยากได้เหมยแล้วผมอยากได้พินที่อยู่ข้างๆเหมยมากกว่า
อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ อุ้ยสวยมากอันเนี้ย
ผมอยากได้พินที่อยู่ข้างๆเหมยมากกว่า ผมไม่อยากได้นางหรอก
โอเค งั้นเราจะไปสุ่ม footage สุ่มพินอาวุธของน้องเหมยกันเลยนะฮะ ซึ่ง
เออ
พินข้างๆนะก็คือ นี่นั่นเองนะ ก็คือเบสกีตาร์กลองนะ มาสุ่มกันเลย
เออไม่อยากได้เบสไม่อยากได้กองไม่อยากได้อะไรเลยอ่ะ อยากได้พิน
เอ้า กดผิดแบบไม่ตั้งตัวฮะ ยังไง ยังไง
เออ สีม่วงมาแต่ไกลเลยสัมผัสได้
สัมผัสได้ ยังไงก่อน
แมวสัมผัสได้
มันจะมีตัวละครหรือไม่ ตัวละคร เฮ้ย มีนาคง ยาฮูข้ามาแล้วนะเจ้าพวกคนดู
ก็ดูคิดถึงมีนานแล้วพี่ลงคลิปในเรื่องนั้นแล้ว เวลาไอ้
อุ้ย
ไม่หลุดเลท อุ้ยสวยอะ
สวยอ่ะ
แม่ตั้งถึงโคตรสวย
ดูดิ น่ารักนี่ทำอะไรส่องกระจกใช่ไหมมันคือกระจกหรือเปล่าไม่ใช่
ผม
อ๋อน้องกำลังเย็บอยู่
ไม่มันไม่ใช่กระจกพี่
กำลังเย็บกำลังเย็บ โอเคนะก็ถึงเวลาที่เราต้องจากลากันแล้วนะฮะก็ดูจากเวลาคลิปใน YouTube กันแล้วนะก็เราอยู่กันนานมากแล้วนะเพราะงั้นเรามาดูกันนะว่าน้องมีท่าอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นท่าแบบสาวจีนกำลังเย็บนะฮะกำลังเย็บนั่นเองนะ ฟังดูแปลกๆนะ ก็สายตามืดมัวมากนะฮะเหมือนกำลังโดนซัมติงบางอย่าง กับ standby ที่2นะฮะน้องก็ อ๋อกำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์อยู่นั่นเองนะฮะพร้อมกับหลักสูตรของวิทยาศาสตร์นั่นเองนะ ก็คือน้องเป็นอัจฉริยะ ใช่ไหม และนี่นะก็คือน้องอีกตัวละครหนึ่งนะผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะน่าจะเป็นน้องสาวเดนเฮงหรือเปล่าชุดเหมือนกันเลยนะฮะ นี่นะก็เป็นท่าที่หนึ่งนะของน้อง เป็น ระบบสแกนหูนะ ตรวจสอบนะระยะความเคลื่อนไหวใครอยู่รอบๆนะหรือไม่ก็น้องขึ้นเครื่องบินแล้วคันหูนั่นเองนะประมาณนั้น ไม่น่าเกี่ยว ท่าที่สองนะน้องก็ อ๋อน้องบอกว่าตัวเองกำลังดูโคนันอยู่นั่นเองนะน้องชอบคนร้ายมากนะ สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเลยนะฮะก็ที่ผมตั้งนางขึ้นมาเป็นปกตอนนี้นะเพราะว่าชอบ ผมสั้นนั่นเองนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าคลิปนี้เอาใจผมนะฮะส่วนถ้าตุ้มๆคือลือก็เอาใจเจ้าแมวนะ ถ้าหากเพื่อนๆนะชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเจ้าแมวกันด้วยนะครับเพราะเจ้าแมวเป็นคนหาเพชรนั่นเองนะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม
อย่าลืมด้วย
สำหรับปีนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับบ๊ายบายครับยาฮู ยาฮูหน่อยเรา ยาฮู
โย